มาจ้าพี่น้องมาอัปเดตพายุโนรูพร้อมกับอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนมื้อนี้ของภาคอีสานของเฮาเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจโดยการกดติดตามให้ในเด้อขอบพระคุณหลายๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่25กันยายน65ร่องมรสุมกำลังแห้งพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคอีสานประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลางลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนตกหนักถึงหนักแห้งบางแห่งบางพื้นที่บางจังหวัดก็ขอให้พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมที่อาจให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้น้ำเนาะ อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นกำลังแรงโนรูบริเวณตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางในช่วงมื้อนี้ถึง26กันยายน65และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่27ถึง28กันยายน65จ้าเฮามาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนมื้อนี้กันเลยล่าสุดศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนเพิ่นตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงอยู่ที่อำเภอเมืองศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูเพ็ญจังหวัดอุดรธานีคอนสารหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิภูผาม่านชุมแพสีชมพูเมืองจังหวัดขอนแก่นพรรณานิคมเมืองจังหวัดสกลนคร ลมเกาลมสากเขาคอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ด่านขุนทดพระทองคำจังหวัดโคราชเกือบทั้งจังหวัดของเลยและหนองคายค่ะศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างรายงานดังต่อไปนี้กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมพิบูลมังสาหารเมืองม่วง30สว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตสปป.ลาวกลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตสปป.ลาวพี่น้องชาวลาวก็ระมัดระวังแน่เด้อฝนหนักเด้อมื้อนี้เด้อจังใดก็คอมเมนต์แจ้งข่าวเล่าสู่กันฟังจ้าอยู่ดีมีแห้งฮักแพงคือเก่าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย